สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับช่องขุนเรืองพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นแขกรับเชิญของครัวขุนเรืองพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้จะมีเมนูมานำเสนอ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ วันหยุดนี้ไม่มีไปไหนฝนตก เราจะมาทำขนมปังห่อชีสไส้กรอกนะคะ
นี่ วัตถุดิบ
วัตถุดิบของเรามีขนมปังนะคะ มีชีส มีไส้กรอก มีอาริกาโน่นะคะ แล้วก็มีซอสชีส ซอสมะเขือเทศ มายองเนสนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ
ขนมปังหรือหาซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
ขนมปังหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคอยดูวิธีทำกันนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ทำกินเองมือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดปลอดภัย ขนมปัง ฮอทดอกนะคะ วางเลยค่ะ ใส่ชีสเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ เด็กที่บ้านชอบเยอะค่ะ เสร็จแล้ว มายองเนสค่ะ ซอสนะคะ ผงออริกาโน่เลยค่ะ เสร็จแล้ว ห่ออย่างนี้เลยนะคะ ไม้จิ้มฟันค่ะ แทงไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว มาใส่ในเตาอบเลยนะคะ ไป พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในหม้ออบของเราเลยนะคะ ใช้ไฟ สองร้อยองศานะคะ ปรับไปเลยค่ะ ไฟสองร้อยองศานะคะ ประมาณ สิบนาทีค่ะ เริ่มเลยนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ เครื่องมันจะดีดแล้วก็จะเปิด ว้าว
ว้าว
ว้าว น่ากินจังเลย เสร็จแล้วนะคะ
ขนมปัง
ชีสเยิ้มๆ
เราค่อยๆตักออกมานะคะ ระวังนะคะ
ย่อ no no no
อ่ะสต๊อปก่อนได้ไหม
น่ากินมาก
เรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงไม้ออกเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ
น่ากินมากเลย
ชีสอ่ะหนูอยากกินชีสที่เยอะที่สุด
ตาดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังห่อชีสไส้กรอกครัวขุนเรืองพากินพาเที่ยว
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
อ่า นะครับ ตอนนี้ ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ
โอเค
เอาเลย
อืม
อืม
กรอบ
ว้าว
โอ้ชีสยืดด้วยนะครับ
อร่อย
อืม อืม
พี่ผีอ้วน
อร่อยมาก
อ่า
ไส้กรอกหนังกรอบด้วย
อืม
หยิบสักคำ
ฮะ อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ครัวขุนเรืองพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย